Oh my god.
ลองจินตนาการกลับไปในช่วงเวลาเด็ก คุณสะดุ้งตื่นขึ้นมาท่ามกลางความมืดและควานหาปุ่มเปิดโทรทัศน์ แสงไฟจากจอทีวี มันจะเผยให้ตัวของเราเห็นภาพรบกวนสีเทาเต็มจอ พร้อมกับปรากฏข้อความแปลกๆ มันอาจจะเป็นคำเตือนจากใครบางคน หรือเป็นคำเตือนจากบางสิ่งบางอย่าง คุณเริ่มรู้สึกตัวว่า ช่องสถานีที่คุณกำลังดูอยู่ มันไม่ใช่ของจริงอีกต่อไป หากประสบการณ์แบบนี้มันทำให้ตัวของเรารู้สึกสนใจ รู้สึกหวาดกลัว และรู้สึกอยากดูต่อ ผมขอต้อนรับเข้าสู่โลกของ Analog Horror ศิลปะแห่งความสยองขวัญจากยุคเทปวิดีโอ มันคือหนึ่งในประเภทของภาพยนตร์สยองขวัญ ซึ่งมันจะนำพาผู้ชมอย่างเรา ย้อนกลับไปในยุคสมัยที่มันล่วงเลยไปนานแล้ว ภาพยนตร์แนวนี้มันจะผสมผสานของสื่อในช่วงทศวรรษปี 1980 ที่มันจะมีความสยองขวัญ ความระทึก และความสยองสั่นประสาทเข้าด้วยกัน มันถูกนำเสนอการสำรวจความกลัว อันเป็นเอกลักษณ์ผ่านมุมมองแบบย้อนยุคและภาพยนตร์สยองขวัญแบบอนาล็อกมันคืออะไรและมันดูแตกต่างจากหนังสยองขวัญประเภทอื่นอย่างไร มันเลยทำให้ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า Analog Horror มันคืออะไรกันแน่ และมันจะมีเรื่องราวตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง หากใครพร้อมกันแล้ว ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ผมคิดว่าโฆษณาเองเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับปีศาจที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามา เพราะทุกวันนี้เราจะดูคลิปวิดีโอยาวๆ ให้จบแบบไม่สะดุด มันแทบกลายเป็นเรื่องแฟนตาซีไปแล้วครับ หากใครกำลังเบื่อโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำ ยูทูบพรีเมี่ยม กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆ เพียงแค่หลักสิบเท่านั้น ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน แถมมีแอดมินคอยบริการอยู่ตลอด หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ @doggypm ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญหากมาจากช่อง LOUISSS ก็ให้แจ้งทางแอดมินไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูแลคุณเป็นพิเศษ หนึ่งในแนวภาพยนตร์สยองขวัญที่ได้ใช้เทคโนโลยีเก่าที่ล้าสมัย กับบรรยากาศชวนขนหัวลุก กับการสร้างความรู้สึกคุ้นเคย แต่ในขณะเดียวกันมันก็แอบแฝงไปด้วยความแปลกประหลาดที่ทำให้ผู้ชมอย่างเราเกิดความไม่สบายใจ หรือเกิดความหวาดกลัวในแบบที่มันแตกต่างจากหนังสยองขวัญทั่วไปและภาพยนตร์แนวนี้มันได้รับอิทธิพลมาจากหลายประเภทของหนังสยองขวัญ อย่างเช่นหนังสยองขวัญจิตวิทยา หนังสยองขวัญเหนือธรรมชาติ หรือจะเป็นหนังสยองขวัญเชิงแฝงสัญลักษณ์ แต่มันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มันชัดเจน ทั้งในด้านการนำเสนอเรื่องราว การใช้ภาพและเสียงแบบเก่าๆ อย่างเช่นวิดีโอเทป เสียงรบกวนจากอุปกรณ์เก่า หรือจะเป็นภาพกราฟิกที่มันดูคลุมเครือ ซึ่งมันจะช่วยสร้างความรู้สึกเหมือนกับเรื่องราวนั้น มันเคยเกิดขึ้นจริงๆในอดีต อีกทั้งยังมักเล่าเรื่องราวผ่านรูปแบบเอกสารวิดีโอ หรือบันทึกส่วนตัว มันทำให้ผู้ชมอย่างเรารู้สึกมีส่วนร่วม และสร้างความตึงเครียดทางจิตใจได้ลึกกว่าหนังสยองขวัญแบบปกติ Analog Horror มันจึงเป็นการผสมผสานระหว่างความทรงจำในอดีต ความหวาดกลัว และความไม่แน่นอนอย่างละเอียดอ่อน มันจึงทำให้เป็นแนวที่โดดเด่น และมันก็ได้รับความนิยมในวงการภาพยนตร์ และสื่อออนไลน์ในปัจจุบัน เวลาที่มีประกาศเหล่านี้ขึ้นมาบนจอโทรทัศน์
ท่านผู้ชมคะ เป็นยังไงบ้างคะภาพยนตร์ชุด
ผู้คนอย่างเราก็จะเกิดความระแวงร้อนรนใจ
Disney Show
และกลัวในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้หรือคาดเดาไม่ได้
คงจะให้ความเพลิดเพลินกับท่านผู้ชมพอสมควรนะคะ
และเมื่อนำมันไปรวมกับงานภาพเก่าแตกหรือเสียงซา มันก็จะเกิดเป็นบรรยากาศความน่ากลัวที่มันจะดูสมจริงขึ้นไปอีกขั้นและนี่มันจึงเป็นหนึ่งในลักษณะเด่นแม้ว่ามันจะเป็นประเภทที่ค่อนข้างใหม่ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาแต่มันก็จะมีภาพยนตร์อนาล็อกบางเรื่องที่ได้สร้างความประทับใจและตราตรึงใจแฟนหนังสยองขวัญจนถึงปัจจุบันและภาพยนตร์ที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้มันคือ Video Home System หรือ VHS หนึ่งในภาพยนตร์ใน Anthology ที่มันถูกยกระดับขึ้นจาก found footage ไปอีกขั้นโดยการนำเสนอชุดเรื่องราวสยองขวัญหลายเรื่องในรูปแบบของ found footage ที่มันถูกบันทึกเอาไว้บนเทปอย่าง VHS และในแต่ละตอนมันก็จะมีเรื่องราวเฉพาะตัวมีโครงสร้างการเล่าเรื่องที่ไม่ต่อเนื่องแต่มันจะเชื่อมโยงกันด้วยธีมและบรรยากาศที่ทำให้ผู้ชมอย่างเรารู้สึกเหมือนกำลังค้นพบเทปเก่าที่มันเต็มไปด้วยเหตุการณ์เหนือธรรมชาติความงดงามการย้อนยุคของงานภาพมันถูกใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างบรรยากาศทั้งงานภาพที่มีเกรนและสัญญาณรบกวนเสียงที่มันดูบิดเบือนและไม่ชัดเจนมันจะช่วยสร้างความรู้สึกเหมือนกับเรื่องราวเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นจริงในอดีตมันเสมือนกับผู้ชมอย่างเรากำลังดูวิดีโอเก่าที่มันถูกบันทึกเอาไว้ในโลกแห่งความเป็นจริงความไม่สมบูรณ์ของงานภาพมาช่วยกระตุ้นความหวาดกลัวโดยตรงเพราะสมองของผู้ชมอย่างเราถูกดึงให้ตีความรายละเอียดที่คลุมเครือและคาดเดาไม่ได้นอกจากนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังมีการใช้เทคนิคในการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของเราตัวละครที่มันจะทำให้เกิดความสมจริงและมีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องผู้ชมรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการภาพยนตร์สยองขวัญยุคใหม่มันเกิดขึ้นภายใต้การสนับสนุนของ Bloody Disgusting เว็บไซต์และค่ายภาพยนตร์ที่เน้นคอนเทนต์แนวสยองขวัญโดยเฉพาะซึ่งมันได้เปิดโอกาสให้กับผู้กำกับรุ่นใหม่ได้สร้างสรรค์ภาพยนตร์ในแบบที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนเรื่องราวหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้มันเปิดด้วยฉากกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้ชีวิตแบบไม่สนกฎหมายพวกเขามักจะก่ออาชญากรรมเล็กๆน้อยๆและก็ถ่ายวิดีโอไว้เพื่อความสะใจจนกระทั่งวันหนึ่งมีชายลึกลับติดต่อเข้ามาเสนอเงินจำนวนมากและให้พวกเขาทำงานพิเศษที่มันดูเหมือนจะแสนง่ายดายแค่เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ขโมยเทปวิดีโอม้วนเดียวออกมาเท่านั้นและมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าพวกเขายอมรับงานโดยที่ไม่ลังเลเพราะคิดว่าเป็นแค่การบุกเข้าไปขโมยของธรรมดาแต่ทว่าเมื่อไปถึงบ้านหลังนั้นทุกอย่างกลับผิดคาดภายในบ้านมันเงียบผิดปกติและเมื่อสำรวจเข้าไปข้างในพวกเขาก็ได้พบเข้ากับศพชายชรานั่งอยู่บนเก้าอี้แววตาแข็งกระด้างและกำลังจ้องไปที่หน้าจอโทรทัศน์ที่กำลังเปิดทิ้งเอาไว้แต่ก็ไม่มีสัญญาณภาพเมื่อเจ้าของบ้านเสียชีวิตพวกเขาคิดว่าไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปแล้วจึงได้ทำการแยกย้ายค้นหาม้วนเทปที่ถูกว่าจ้างให้ขโมยแต่ทว่าปัญหาที่แท้จริงมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเพราะพวกเขาพบว่าชั้นใต้ดินของบ้านหลังนี้มันเต็มไปด้วยเทปวิดีโอนับร้อยม้วน และมันก็ไม่มีใครรู้ว่าม้วนเทปที่กำลังตามหานั้น มันคือม้วนไหนกันแน่ เพื่อประหยัดเวลาหนึ่งในนั้น ตัดสินใจเปิดดูทีละม้วน โดยเริ่มจากเทปที่เสียบคาอยู่ในเครื่อง VCR เพราะพวกเขาคิดเพียงว่าใครมันจะยอมจ้างขโมยเทปหนึ่งม้วน มันจะต้องมีอะไรพิเศษบางอย่างอยู่ในเทปอย่างแน่นอน และการดูเทปมันจะช่วยระบุได้ง่ายขึ้น ว่ามันคือม้วนวิดีโอที่เราต้องการหรือไม่ แต่ทว่าพวกโจรก็ไม่รู้ว่าเทปวิดีโอเหล่านี้ มันไม่ได้บันทึกวิดีโอแต่งงานหรืองานเลี้ยงธรรมดา เนื้อหาภายในภาพ มันคือเหตุการณ์สยองขวัญเกินจินตนาการและแต่ละม้วนมันคือประตูสู่อีกโลกหนึ่ง โลกที่มีคนถูกบันทึกเอาไว้ และเมื่อพวกเขาเริ่มดูวิดีโอเหล่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันหลอนสะพรึง มันก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยรวมแล้วภาพยนตร์อย่าง VHS มันไม่ใช่เพียงแค่การรวมเรื่องสั้นสยองขวัญ แต่มันจะยังเป็นการศึกษา และเป็นการทดลองการเล่าเรื่องแบบ Analog Horror ที่มันทำให้ผู้ชมอย่างเรา ได้รับประสบการณ์ที่มันสมจริง น่าตื่นเต้น และมันก็ชวนขนลุกเป็นอย่างมาก
I'm scared to close my eyes. I'm scared to open them.
แม้ว่า Analog Horror มันจะเติบโตและมันก็โดดเด่นที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ต แต่ทว่ารากฐานของมันสามารถย้อนกลับไปได้ไกลถึงทศวรรษปี 1990 หนึ่งในหมุดหมายสำคัญของวงการภาพยนตร์แนวนี้ มันคือภาพยนตร์อย่าง TheBlairWitchProject ในปี 1999 ซึ่งถึงแม้จะไม่สามารถจัดอยู่ในหมวด Analog Horror ได้อย่างเต็มตัว แต่มันก็ถือเป็นรากฐานสำคัญในการกำหนดทิศทางของบรรยากาศและสไตล์การเล่าเรื่องในภาพยนตร์สยองขวัญยุคใหม่ ส่วนในภาพยนตร์เรื่องนี้ มันก็มีการถ่ายทำด้วยเทปและฟิล์ม 16 มิลลิเมตรขาวดำที่มันจะทำให้ภาพเต็มไปด้วย grain มีเสียงรบกวนและมันก็มีความพร่ามัว โดยเฉพาะฉากในช่วงเวลากลางคืน ที่ทำให้ผู้ชมอย่างเรา แทบจะมองไม่เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนและด้วยงานภาพที่มันไม่สมบูรณ์ มันกลับกลายเป็นจุดแข็ง เพราะมันได้กระตุ้นผู้ชมอย่างเรา ให้จินตนาการสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือสิ่งที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในความมืดและนั่นคือหัวใจของความสยองขวัญแบบอนาล็อก ความกลัวที่เกิดจากช่องว่าง ระหว่างสิ่งที่เราเห็น กับสิ่งที่ตัวเราเองคิดว่าเราเห็นมันจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้ TheBlairWitchProject มันกลายเป็นต้นแบบที่ทรงอิทธิพลมากกว่าตัวภาพยนตร์เอง มันคือกลยุทธ์ทางการตลาดที่ตัวของผู้กำกับเรียกสร้างความสมจริง โดยการสร้างข่าวปลอมที่มันเกี่ยวข้องกับนักแสดงที่หายตัวไป รายงานปลอมของตำรวจ หรือแม้แต่กระทั่งเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ปลอม เพื่อทำการหลอกให้ผู้ชมอย่างเราเชื่อว่า เหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นจริง ๆ จนมันเกิดความเชื่อรวมในตำนานแห่งแม่มดแบลที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพียงแค่ภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นเพราะไอแนวทางการสร้างตำนานเมืองปลอมที่มันดูเหมือนมีอยู่จริง มันได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่มาทำให้ผู้กำกับรุ่นหลังในยุคอนาล็อกนำมาใช้ซ้ำแล้วก็นำมาพัฒนา เช่นเดียวกับการเล่าเรื่องผ่านคลิปสั้นข่าวทีวีเก่า หรือจะเป็นเทปที่บันทึกเสียงที่มันดูเหมือนเป็นหลักฐานจริงและทั้งหมดนี้มันล้วนสืบทอดมาจากแนวคิดของ The Blair Witch Project โดยตรง แม้ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีจะก้าวเข้าสู่ยุค 4K และสตรีมมิ่งออนไลน์ แต่ทว่าบรรยากาศเก่าๆ เสียงแตกๆ และ footage ที่มันดูเหมือนจะหลุดออกมาจากโลกแห่งความเป็นจริง มันกลับได้รับความนิยมอีกครั้ง ในช่วงกลางทศวรรษปี 2010 เป็นต้นมา โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สร้างภาพยนตร์อินดี้ที่ต้องการสร้างความสยองขวัญด้วยงบประมาณต่ำ ส่วนในรูปแบบของภาพยนตร์เต็มเรื่อง มันยังถือว่ามีไม่เยอะมาก ส่วนใหญ่ของประเภทแนวนี้มันจะเติบโตและมันก็มีอิทธิพลมากในสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะใน YouTube และแพลตฟอร์มอินดี้ต่างๆ มากกว่าบนจอภาพยนตร์เป็นส่วนใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอสรุปว่า ภาพที่มันไม่ชัด เสียงที่มันดูแตก และเทปที่เสื่อมสภาพ มันยังสามารถสร้างความสยองขวัญได้มากกว่าเทคโนโลยีระดับ 4K เสียอีกครับ และเป็นยังไงกันบ้าง กับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ